ครับวันนี้จะพามาดูเหรียญอีกแบบนึงนะครับ ครับหลังจากรีวิว ที่แล้วครับเรื่องเหรียญนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเหรียญสะสมนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญ นะครับ เหรียญ น่าจะเป็นพันตรี สมเด็จ พระบรมโอรสาธิราชนะครับ สยามมงกุฎราชกุมารนะครับ ประเทศไทยครับ ครับ ตัวนี้ผมมี2เหรียญนะครับตัวนี้ที่สะสมไว้นะครับ ครับ ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าจะเขียนว่า น่าจะเป็นพันตรีนะครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับ สยามมงกุฎราชกุมารนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ จะเขียนว่าเดี๋ยวผมดูนะครับ น่าจะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญ ทรงสำเร็จการศึกษานะครับ จากโรงเรียน เสนาธิการทหารบกนะครับ ตัวนี้ ถ้าดูวันที่นะครับน่าจะเป็นปี เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าไม่ค่อยชัดเจนนะครับไม่มีกล้องนะครับ น่าจะเป็นวันที่15นะครับ กันยายนนะครับ2521ครับน่าจะเป็น มันดูคล้ายๆเลข3ครับผมดูไม่ค่อยชัดนะครับ น่าจะเป็นปี2521นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเหรียญก็ มันก็นานแล้วนะครับเดี๋ยวผมดูอีกเหรียญนะครับเผื่อชัดเจนครับ เขาท่านน่าจะทำมาหลายปีผมก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ15 กันยายนนะครับ2521นะครับ ไม่น่าจะใช่3นะครับ น่าจะเป็นปี21ครับ นะครับ เป็นเหรียญพิเศษนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับตัวนี้เป็นเหรียญ1 บาท ถ้าดูจากเหรียญ ถ้าดูไม่ผิดพลาดนั่น น่าเป็นรูปช้างครับ รูปช้างครับ ด้านหลังเป็นฉัตรนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ น่าจะ ทำมาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมทวนอีกรอบนะครับ เป็นเหรียญทรงสำเร็จการศึกษานะครับ จากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะครับ เหรียญ1 บาทนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรูปช้างรูปฉัตรนะครับ นะครับ 15 กันยายน 2521 นะครับ ถ้าดูไม่ผิดพลาดครับ น่าจะเป็นเลข1นะครับ นะครับ ตัวนี้มี2เหรียญนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาให้ดูเหรียญ เรื่อยๆนะครับ สะสมไว้เยอะครับ ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ